อย่าบอกว่าห้องบอทนะ มันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งกูยิงไว้อะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บอทเก็บตัด บอทเก็บ RPG ไอ้เหี้ย เชื่อกูนี่
เชื่อกูยัง
กูเคยเจอมากับตัวแล้ว
มึงเอาเซฟฟรีเลยเพื่อนเดี๋ยวเซฟกูจะทั้งหมดเอง
เอ้ยงั้นเอาการ์ดฟ้าให้กูด้วยดิ
แล้วทีนี้มันดีมาพูดว่าโชคเชื่อใจกูไหมถ้าได้ของแดงเดี๋ยวกูให้เลย
เออแล้วสุดท้ายมันก็เอาไปเองไอ้เหี้ยไอ้นี่เหลี่ยม <laughs> เนี่ยสักพักไอ้เหี้ยกูติดนิสัยมึงมาไอ้เหี้ยกูได้ของแดงแล้วกูไม่พูดอย่างเงี้ยกูฮาเลย
อย่าบันเทิงใช่ไหม
กูเครียดเลย ตัวเหี้ยอะไรนอนตายข้างหน้ากูเนี่ย
เบอร์หน่วยเหี้ย
อยากรู้ก็วิ่งไปดูสิ
เดินนัวเหี้ยถือ RPK แม่งตัวแอนเลย
ซัด
จะเอาก็เอาไปเลย
วิ่ง
เก็บไปเถอะ
ไม่กูจะเอาค่าแรงนัวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ต้องการแบบต้องการของมันไอ้เหี้ย
อ้าวมึงพูดแล้วนะมึงยิงได้มึงให้กูนะ <laughs> ให้ลืมคมเลยขอบคุณมาก ไม่ต้องแง้มนะ เปิดไว้เฉยๆกดแตะไว้เฉย
แล้ว มัน บอกว่า แล้วกูจะบอกมึงว่ามึงเอาได้สิงโตไปแล้วมึงอย่ามาพูดมากไอ้เหี้ย
ๆเอ้ยมีหรอจะให้กูจริงหรอทำไมใจดีอย่างเงี้ย เหี้ยแตกหมดเลยคุยเอ้ย
มึงตอแหลไอ้เหี้ยมึงเก็บไอ้เหี้ย
เออ
มึงได้สิงโตแล้วมึงขี้โม้ไอ้เหี้ยกวนตีนกู
เออกูได้สิงโตแล้ว ได้ก็เหี้ยแล้วกล้องกูยังไม่ได้ได้สักอันเลย แม่งโบยกูอีกแล้วมึงดูดิ
เหลือสองเซฟไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย แม่งกูได้จริงด้วย
สองไอ้15มันจะพลาดกูไอ้เหี้ย
กูได้แล้วกล้อง กูได้ละเซฟอันนี้พอดี
นั่นแหละมึงขี้โม้ไอ้เหี้ย
เพิ่งได้เมื่อกี้มึง
บอกว่าจะไม่ได้เว้ยไม่ได้
กูเพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยกูลงไปเปิดข้างล่างครับมึงดูดิไอ้เหี้ย
กูไม่เชื่อพวกมึงส่ง
กูเพิ่งได้เมื่อกี
มึงจะเถียงกัน้ทำไมจบเกมมึงก็เช็ค จบเกมมึงก็เช็คได้กันอยู่ไม่ใช่เหรอเถียงกันไปทำไมวะ
ว่า ไอ้เซฟเฮียนี่กูดูแล้วแม่งเกลือไอ้เซฟเฮียเนี่ยยังไม่เปิด ตรงกับกูกูได้สิงโตไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ แค่นั้นแหละกับของเรือนัว แล้วก็งู แล้วก็รถ <laughs>
นั่นแหละกูเลยเชื่อใจพวกมึงไม่ได้เหี้ยแม่งเรื่องเสียแม่งเลยเหี้ย
ให้กูรอไหมเนี่ยมึงจะออกข้างนอกไหม
สมบัติของโชค
มึงออกไปเลยเหี้ย
มันไล่กูเลยมึงดูดิใจร้ายว่ะ
มาอีก
จริงจริงจริง
อะไรอ่ะ กูก็ได้แล้วกูก็บอกแล้วเนี่ย